สวัสดีครับคนดู วันนี้นะครับ เราได้ปลากดครับ ไหนล่ะ นี่ ยังเป็นๆ ดิ้นแนวๆ อยู่เนี่ย เอาออกมา เอาออกมาจากตรงนี้ นี่ครับ ปลากด เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูต้มยำ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตคั่วปลาก่อน เดี๋ยวตอนปรุง เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนปรุงอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ เฮาคั่วปลาเสร็จแล้ว เดี๋ยวตอนนี้สิไปหาเครื่อง หาวัตถุดิบ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ครับ วัตถุดิบก็อยู่ในสวนข้างบ้านเฮานี่แหละ เอาครับ บัดนี้เดี๋ยวเราสิมาลงมือปรุงต้มกัน เครื่องปรุงที่เราเตรียมเนี่ยก็สิมีข่า ตะไคร้ทุบ รากผักชีทุบ เนี่ยมีหอมแดงแล้วก็เทียมทุบไว้ เดี๋ยวลงใส่หม้อร่วมกันไปเลย เดี๋ยวใส่รสดีไปก่อน แล้วก็ใส่เกลือ แค่นี้พอก่อนครับ เดี๋ยวเราต้มปลาให้สุกก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงพวกเปรี้ยว ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่หยังพวกนี้ ใส่ผงชูรสพวกนี้ เดี๋ยวค่อยมาปรุงทีหลัง น้ำเดือดแล้วมา ต้องรอให้น้ำมันเดือดจัดๆ เดี๋ยวค่อยเอาปลาลงไป บ่ซั้นมันสิคาว ตัวใหญ่ลงก่อนเลย เดี๋ยวจะมาเริ่มการปรุง การปรุงอันแรกเขาใส่แค่เกลือกับรสดีไว้ก่อนเนาะ เป็นน้ำซุปธรรมดา ทีนี้เขาสิมาเพิ่ม นี่ครับ น้ำมะขามเปียก ใส่ลงไป มักเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยว เดี๋ยวเราก็อาจจะไปเพิ่มเปรี้ยวในถ้วย เอาบักนาวเพิ่มในถ้วยเอาต่างหาก ต่อไปเป็นสูตรลับเฉพาะ อย่าลืมน้ำปลาร้าเวลาต้มปลาต้มสูตรลาวเขาต้อง
พี่เพชรสหรัฐเห็นต้องเข้านะ
น้ำปลาร้าครับ1 ทัพพีแค่นั้นพอ มันสิรสชาติมันชูขึ้นมาทันทีเลย
พี่เพชรสหรัฐเห็นคลิปนี้ต้องเข้าแล้วนะ
วันนี้เราใช้ของตำนัวครับ จากเพชรสหรัฐ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็ ฝากเป็นสปอนเซอร์เลยนะครับ <laughs> เขามาสนับสนุนคลิปไปนะ โอเคครับ ก่อนที่เราสิยกหม้อลงจากเตาครับเราก็จะเพิ่มความเผ็ดด้วย พริกขี้หนูสวนตำพ่อ ให้มันแตกๆนิดนึง
เอาน้ำล้างก้นเลยดิของอร่อย
ล้างก้น ล้างก้นเนี่ย
ใช่
โอเค พร้อมเสิร์ฟครับ ไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิธีการเสิร์ฟของ ที่เฮากินกันอยู่ตอนนี้ว่าบ่คือไผแน่นอน คือถ้วยนี้เขาปรุง พริกขั่วผงชูรสหอมผักชี บีบมะนาวใส่ไปซีกหนึ่ง ก็ น้ำปลา พอบัดนี้ ไป ตักพร้อมเสิร์ฟครับ จัดไป นะฮะตัวใหญ่ๆนี่ไง
น้ำเลย
เหม็นเนี่ย
พอก่อนมัน ร้อน
ข้าวกิน กินไงเนี่ย โอเค มาครับ หลังจากที่เราทำการ ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยครบทุกอย่างพร้อมกินแล้ว เดี๋ยวเราก็สิมาซิมมากินกันว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอตอนนี้ได้เด้อเพื่อนๆ นี่เลยครับ ขอชิม นี่เห็นปะ มา เนื้อปลานุ่ม รสชาติจัดเปรี้ยว แนะนำเพื่อนๆเลย กับแกล้มอย่างดี ไปจัดต่อ นี่เลยครับ
แซ่บ
กินกับน้ำลำไยเย็นๆ ก็เรียบร้อยแล้วครับกับเมนูกับแกล้มห้อง ต้มยำปลากด รสจัดจัดแซ่บๆกับสูตรเด็ดๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มี กับแกล้มมาแนะนำเพื่อนๆก็คือต้มยำปลากดนี่แหละรับรอง เด็ดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ให้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอชมกันต่อเดี๋ยวจะทำคลิปดีๆต่อไปเพื่อนๆไปติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย